อุ้ย อืมอร่อยมาก
คือเหมือนเราไปยุโรปเลยทุกคน ถ้าใครไม่ได้ไปต่างประเทศหิ้วชุดมา chiangmai แล้วก็มาถ่ายที่ร้านนี้ได้เลยค่ะทุกคน
นี่ โอ้
บรรยากาศดีเหมือนอยู่แบบนอกเมืองอะทุกคน แต่ว่าอยู่ใจกลางเมือง chiangmai เลยอะหรือถ้าใครแวะมาทานอาหารก็สามารถมาถ่ายรูปแบบตาวข้างหลังอย่างนี้ได้เลยนะคะ
ค่ะ
Why do I try?
สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LOOKTAOW Diary นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป
คะ
cafechiangmai ที่เน้น brunch เป็นหลักค่ะ นอกจากอาหารอร่อยนั่งชิลสวยๆ บรรยากาศดีๆแล้วเนี่ย ถ่ายรูปก็สวยปังแบบนี้เลย ถ้ามาเที่ยว chiangmai อย่าลืมลองมาทาน brunch แล้วก็นั่งชิลๆกันนะคะ แต่ละร้านที่คัดมาในนี้นะคะ ก็จะอยู่ในเมือง chiangmai เดินทางสะดวกไม่ไกลเลยค่ะ ปักหมุดมาตามชื่อร้านแต่ละร้านได้เลยทุกคน พักอยู่แถวไหนสะดวกไปเที่ยวแถวไหนก็ลองไปชิมกันได้เลยค่ะ ร้านแรกก่อนเลยค่ะ คือร้านกรุ่นค่ะ อยู่สิริมังคลาจารย์นี่เองใกล้กับชีวิตชีวา ร้านนี้เขาดังขนมปังทำเองมากๆ คือแบบ natural yeast ค่ะ อร่อยมากๆเลยทุกคน brunch เขาก็คือแบบเมนูเยอะมาก แล้วก็อร่อยจริงๆค่ะ
น่ากินมากทุกคนดูสิทุกทีก็จะมากินแต่ขนมเนาะมีเบเกอร์ด้วย โอ้ยน่ากินเนาะสลัด สปาเกตตี้ค่ะก็คือแบบ เออรวดมื้อกลางวันได้เลยกาแฟกาแฟขนมใด
Feel ร้านนี้จะอบอุ่นแล้วก็ homey มากๆ นั่งสบายๆ ถ่ายรูปน่ารักน่ารักได้เป็น spot เลยนะคะ ที่สำคัญคือหน้าร้านเมื่อกี้ค่ะ คือน่ารักมาก ถ้ามาที่เนี่ยจุดหน้าร้านคือต้องถ่ายเลยค่ะทุกคน
จุกแน่ สายอะโวคาโดนี่คือจุกๆเลยนะคะถ้าชอบกินอะโวคาโดคือมาเต็มแบบยังไงดีเต็มไปหมดเลย ไม่กินอะโวคาโดอ่ะ
อร่อยครับ ไขมันดี ไขมันดี
อันนี้แซลมอนคือได้เยอะมากแล้วก็ใหญ่มากๆเลยนะคะจุกเลยนะสองอย่างเนี่ยนึกว่าจะแบบไม่เยอะมากคือเยอะมากเลยนี่ ดีทุกคนดูดิความแบบ อุ๊ย หอมมาก อืมอร่อยมาก
อะโวฮาวาย
อืม อืมอืม รสชาติคือแบบเข้มข้นเนาะเข้มข้นจัด อร่อย เนาะ
ร้านนี้สายถ่ายรูปสาย Instagrammer ไม่มาไม่ได้เลยค่ะ Robert Bake and Brunch ค่ะ ร้านนี้ก็อยู่ในเมืองค่ะ เดินทางสะดวกไม่ไกล อยู่ถนนเวียงแก้ว ตำบลศรีภูมิ ท่างง ก็คือไม่ได้ไกลจากถนนคนเดินท่าแพวันอาทิตย์ค่ะ ร้านนี้จะเป็นคาเฟ่สไตล์อังกฤษอย่างนี้ บรรยากาศแบบว่าเหมือนอยู่ยุโรปเลยทุกคน ก็จะมีโซน indoor แบบนี้นะคะ แล้วก็โซน outdoor ค่ะ เมนูก็คือจัดเต็มสุดๆ มีขนมปัง เค้ก กาแฟ non coffee ก็มี มี brunch มีอาหาร เพราะว่าเขาเปิดตั้งแต่เช้าจนถึงเย็นเลยค่ะ มาที่เดียวคือจบครบเลยค่ะทุกคน
เมนูเยอะมาก ที่นี่เขาเปิดแบบเก้าโมงถึงทุ่มนึงเลย ก็มีอาหารตั้งแต่ brunch มาเลยค่ะ น่ากินมากทุกคนดูดิ มีความ toast ใดๆ คือน่ากินมาก แล้วก็สปาเกตตีค่ะ แล้วก็ขนมหวานน้ำน่ากินสุดๆ เดี๋ยวลองมากินด้วยกันนะคะ
สไตล์การแต่งตัวของร้านนี้คือเหมือนเราไปยุโรปเลยทุกคน ถ้าใครไม่ได้ไปต่างประเทศก็หิ้วชุดมา chiangmai แล้วก็มาถ่ายที่ร้านนี้ได้เลยค่ะทุกคน
อันนี้จะเป็นแบบไข่แฮมชีสนะคะ แล้วก็มัสตาร์ด อันนี้เป็นมักกะโรนีอะไรนะคะ
แม็กชีส
แม็กชีส ชีสจุกๆถ้วยใหญ่นะทุกคน แล้วก็นี่เลยชากุหลาบค่ะ เป็นแอปเปิลน่ากินมาก ชาแอปเปิลหอมมาก หอมแบบหอมมาก มันต้องรอแบบหนึ่งอะให้แบบแอปเปิลละลายนิดนึงอะค่ะ หอมมาก ชีสดิ นี่ โอ้ อืมอืมอืมหอมมาก เขามีข้างนอกด้วยทุกคนน่ารักมาก มันเป็นสวนแบบสวนหลังบ้านข้างบ้านลองมาดูกันเลยนะคะ กว้างมากๆทุกคน น่ารักมาก กว้างมากๆเลยค่ะ ถ้าหน้าหนาวนี่ฟินสุดๆทุกคน ก็หน้าร้อนก็ไม่ได้ร้อนมากนะ เลือกเวลามานิดนึงค่ะ เขามีข้างในด้วยก็มีแอร์เย็นฉ่ำๆนะ
บอกเลยค่ะมาร้านนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน นอกจากอาหารอร่อยขนมอร่อยแล้วเนี่ย ได้รูปสวยๆกลับบ้านไปเลยทุกคน แล้วร้านนี้นะคะเหมาะกับนัดเพื่อนๆมา hang out มากๆทุกคน เพราะว่าบรรยากาศดีอบอุ่น homey สุดๆ เหมือนกับนัดมาเจอกันที่บ้านเลยค่ะ ร้านต่อไปเป็นร้านกะทิค่ะ ตรงนี้คือตรงถนนท่าแพเลย ถนนคนเดินวันอาทิตย์ค่ะ อาหารมีหลากหลายเมนูมากขายตั้งแต่เช้าเลยนะทุกคน เพราะว่าเขาขายตั้งแต่ breakfast จนถึง brunch ค่ะ อาหารเขาจะมีทั้งสไตล์ยุโรปแล้วก็อาหารไทยด้วยนะ คือหลากหลายมากๆค่ะ มาที่นี่ที่เดียวก็จบครบเหมือนกันเลย ร้านอาหารนี้อยู่ในสวนของโรงแรมบุรีรัตนาค่ะ ถ้าใครมาทานอาหารนะ แวะมาข้างหลังนี้นะทุกคนคือสวยมาก เป็นโรงแรมที่สวยมาก อ๋อหรือว่าใครที่อยู่ต่างจังหวัดแวะมาเที่ยวเชียงใหม่อะแนะนำมาพักเลยค่ะ บรรยากาศดีเหมือนอยู่แบบนอกเมืองอะทุกคน แต่ว่าอยู่ใจกลางเมืองเชียงใหม่เลยอะหรือถ้าใครแวะมาทานอาหารก็สามารถมาถ่ายรูปแบบตาวข้างหลังอย่างนี้ได้เลยนะคะ
จะเอาด้านด้านนี้แหละ แล้วกั้นข้างบนเป็นหนึบหนึบเดี๋ยวป้าหั่นข้างบนให้ด้วย
กินอร่อยไหม
อร่อย
มาถึงที่เฟิร์นฟอเรสต์แล้วจะไม่สั่งขนมหวานขนมเค้กมันเป็นไปไม่ได้ทุกคนคือแบบดีมากเยอะมากให้เลือกเยอะมาก ถ่ายรูปก็สวยกินก็อร่อยแบบนี้เลยค่ะ ร้านนี้เขามี Molten Chocolate Cake ค่ะ อร่อยมากทุกคนแต่ต้องสั่งล่วงหน้านะคะ ลองดูในเพจแล้วก็ติดต่อไปก่อนได้เลยค่ะ ร้านนี้อาหารอร่อยยิ่งสั่งขนมไปนะ อร่อยคูณเข้าไปอีกค่ะ ถ่ายรูปก็สวยบรรยากาศก็ดีชิลสุดๆไปเลย ร้านนี้เป็นร้านสุดท้ายในคลิปแล้วค่ะ แนะนำเป็นอาหารเช้าหรือว่าเป็น brunch ได้เลยนะคะ คือร้าน เจ็ดโมง เปิด เจ็ดโมง อยู่ที่ เจ็ด ยอดนี้เองค่ะ ร้านนี้ก็จะอยู่อีกโซนหนึ่งไกลจากเพื่อนๆร้านที่ผ่านมานิดนึงค่ะ ส่วนอาหารของเขาคือมีหลายรูปแบบมากๆ ตั้งแต่ไข่กระทะก๋วยจั๊บยวนอาหารฝรั่งสปาเกตขนมจีนก็มีอาหารเหนือก็มีเจ้า
ตี้
ร้านเขาก็คือแบบมินิมอลมินิใจค่ะ บรรยากาศคือ feel เชียงใหม่สุดๆทุกคน เวลานั่งก็คือเหมือนแบบอยู่สวนหลังบ้านชิลๆ hang out กับเพื่อนๆสบายๆค่ะ
มาแล้ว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 
<laughs> สีสวยมากสังขยา อร่อยฉ่ำเนยค่ะ แล้วก็ไข่กระทะอันนี้มันเหมือนแบบเป็น signature เขาเนาะ มันจะมีรสชาติเผ็ดนิดนึงนะ แต่รวมๆแล้วคืออร่อยทรงเครื่องแบบ ไม่ต้องใส่ซอสเลยอะ อืม